การเตือนเกี่ยวกับโรคในฤดูหนาว พร้อมคำแนะนำสำหรับประชาชน กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ประกาศว่าช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยมีโรคและภัยสุขภาพหลายประเภทที่เกิดขึ้นอย่างบ่อย ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากการติดต่อกับสิ่งแวดล้อม และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงทำให้ประชาชนเตือนไว้ว่าควรดูแลสุขภาพตนเองอย่างใกล้ชิด โรคที่ต้องระวังในช่วงฤดูหนาว โรคติดต่อทางระบบหายใจ ไข้หวัดใหญ่ ปอดอักเสบ การติดเชื้อไวรัส RSV โรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำ อุจจาระร่วงเฉียบพลัน โรคติดต่อนำโดยแมลง สครับไทฟัส ไข้มาลาเรีย ภัยสุขภาพช่วงอากาศหนาว การเสียชีวิตที่เกี่ยวเนื่องจากภาวะอากาศหนาว การขาดอากาศหายใจหรือการสูดดมแก๊สพิษจากอุปกรณ์เพิ่มความอบอุ่น โดยเฉพาะเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส กรมควบคุมโรคขอให้ประชาชนร่วมมือในการดูแลสุขภาพอย่าลืมสวมเสื้อผ้าให้อบอุ่นหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องให้ความร้อนที่ไม่ปลอดภัย และเฝ้าระวังเด็กผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวเป็นพิเศษ ในช่วงอากาศแปรปรวนนี้ เพื่อความรู้เพิ่มเติม กรมควบคุมโรค เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เทคสโปกส์ ข่าว เวิร์คพอยต์ ยี่สิบสาม